รายงานความก้าวหน้ามติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติในงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเป็นนโยบายสาธารณะที่มาจากกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและสร้างสุขภาวะของประชาชนโดยในงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติที่ถูกกำหนดให้รายงานความก้าวหน้าหนึ่งมติคือ มติ สิบห้าจุดหนึ่ง การขจัดความยากจนตามแนวคิดเศรษฐกิจ บี ซี จี การยกระดับเศรษฐกิจครัวเรือน มุ่งเน้นให้ทุกภาคส่วนร่วมกันแก้ปัญหาความยากจนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตครัวเรือนและการจัดการเชิงระบบโดยมีความก้าวหน้าที่สำคัญคือสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติจัดทำแนวทางการสร้างมูลค่าที่ดินที่รัฐจัดให้ประชาชนโดยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ร่วมกับสถาบันวิชาการในท้องถิ่นจัดทำแผนงานการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำใน ยี่สิบ จังหวัดนำร่องโดยสร้างกลไกความร่วมมือระดับพื้นที่พัฒนาระบบค้นหาและสอบทานข้อมูลคนจนระบบข้อมูลครัวเรือนยากจนระบบส่งต่อความช่วยเหลือคนจนและครัวเรือนยากจนระบบการติดตามและบูรณาการความช่วยเหลือซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกจากการสำรวจกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคนรวมถึงได้พัฒนาโมเดลแก้จนระดับพื้นที่ด้วยวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายสู่แผนพัฒนาจังหวัดเกิดเป็นแผนที่โมเดลนวัตกรรมแก้จนทำให้คนจนเข้ามาอยู่ในห่วงโซ่อุตสาหกรรมการผลิตนำไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มมติที่ได้ดำเนินการและมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องได้แก่กลุ่มมติที่เกี่ยวข้องกับโรคไม่ติดต่อความก้าวหน้าที่สำคัญได้แก่กรมควบคุมโรคจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อของประเทศไทยระยะ ห้า ปี สมาคมนักกำหนดอาหารแห่งประเทศไทยร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดทำเมนูสูตรอาหารและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นลดโซเดียม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเกิดรูปธรรมเช่นก๋วยจั๊บลดเค็มอุบลราชธานีร้านค้าลดปรุงเครื่องปรุงจิ๋วเป็นต้น เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมการพัฒนานโยบายสาธารณะว่าด้วยการสานพลังสร้างสภาวะแวดล้อมทางกายภาพและสังคมเพื่อลดโรคไม่ติดต่อมีมติสมัชชาสุขภาพเฉพาะประเด็นเพื่อนำไปสู่การกำหนดมาตรการต่างๆในการป้องกันปัญหาโรคไม่ติดต่อของประเทศไทยจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนและยังมีพื้นที่ที่ร่วมกันขับเคลื่อนเช่นกรุงเทพมหานครสงขลาภูเก็ตนครพนมสุราษฎร์ธานีเป็นต้น กลุ่มมติการพัฒนาเด็กและเยาวชนในชุมชน ซึ่งทุกภาคส่วนได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความก้าวหน้าที่สำคัญได้แก่ กรมกิจการเด็กและเยาวชน ได้เสริมสร้างความเข้มแข็งของกลไกในพื้นที่นำร่อง ยี่สิบ จังหวัด ผ่านคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ นอกจากนี้ สช.ร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้พัฒนาพื้นที่กลาง และเมนูสุขภาวะเด็กและเยาวชน โดยเชื่อมโยงครอบครัว ผู้ดูแลเด็กกับผู้นำชุมชนในพื้นที่นำร่อง เก้า แห่ง รวมถึงการพัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ เพื่อให้ชุมชนเป็นศูนย์กลางในการดูแลเด็ก กลุ่มมติเกษตร อาหารปลอดภัย และความมั่นคงทางอาหาร ความก้าวหน้าที่สำคัญเชิงนโยบาย มีการบรรจุเรื่องความมั่นคงทางอาหารไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม มีการยกเลิกการใช้สารเคมี เช่น ไดโครโตฟอส อี พี เอ็น ล่าสุด มีการแบนสารพาราควอต คลอไพริฟอส และจำกัดการใช้ไกลโฟเซต คณะรัฐมนตรีมีมติเพิ่มค่าหัวอาหารกลางวันในโรงเรียนเป็น ยี่สิบสองถึงสามสิบหก บาท รวมถึงมีการพัฒนาศูนย์กลางบริหารจัดการด้านอาหารในระดับจังหวัด ส่วนเชิงพื้นที่ สวนผักคนเมืองร่วมกับสสส สร้างรูปธรรมพื้นที่ผลิตอาหารในชุมชนเมือง สมัชชาสุขภาพจังหวัด คณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนและภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกันขับเคลื่อนทำให้เกิดการพึ่งพาตนเอง และจัดการระบบอาหารชุมชน สู่การสร้างเศรษฐกิจฐานรากของแต่ละพื้นที่ รายงานความก้าวหน้ามติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติทั้งหมดนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังมีการดำเนินงานที่ผลิดอกออกผลอย่างเป็นรูปธรรมอีกมากมาย ซึ่งล้วนมาจากพลังความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการพัฒนาและขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ เพื่อแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน สู่การสร้างสังคมสุขภาวะ และพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืน